หลังจากระบุนะแหล่งที่มาของสาเหตุแล้วนะครับนะ ลำดับถัดไปนะฮะ keyword หลักของ ดี สี่ คือนะฮะเราต้องหา ต้นตอของสาเหตุให้เจอนะครับว่า มันเกิดจากอะไรนะครับนะถ้าคุณบอกว่าพนักงานมีการตั้งค่าผิดตั้งเครื่องผิดนะเราต้องถามต่อว่าแล้วทำไมถึงตั้งผิดนะครับนะดังนั้นในในทุกสาเหตุเนี่ยมันก็จะมีย่อยลงไปอีกนะครับมันก็จะสามารถที่จะสาวลงไปได้ลึกไปอีกว่าว่ามันเกิดเพราะอะไรนะครับนะดังนั้น หลักการ Why-Why analysis นะครับมันเป็นหลักการที่ใช้หลักการในการถามนะทำไมทำไมทำไม ทำไมมันถึงเกิดขึ้นนะมันเกิดเพราะอะไรนะไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะนะไม่สามารถที่จะตอบได้แล้วนะครับทีนี้เทคนิคของ Why-Why นะถามว่ายากไหมนะฮะ Why-Why ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยนะครับนะ Why-Why นะครับมันจะเป็นในส่วนของนะ การตั้งประเด็นคำถามนะครับนะว่า เนี่ยสาเหตุเนี้ยที่เราวิเคราะห์มาเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรนะครับนะซึ่งในส่วนของการวิเคราะห์สาเหตุนะครับให้เราดูข้อมูลของ ดี สอง ประกอบด้วยนะครับนะดูข้อมูล ดี สอง ประกอบด้วยนะนะ ดี สอง เป็นการเตรียมข้อมูลใช่ไหมครับดังนั้นดูให้เราดูข้อมูลของ ดี สอง ประกอบไปด้วยนะครับนะว่า นะครับ สาเหตุที่แท้จริงเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นที่ขั้นตอนไหนนะเกิดขึ้นที่ขั้นตอนไหนนะฮะเกิดขึ้นที่ส่วนไหนของชิ้นงานนะครับ ฮิตาชิพักกลางวัน สิบสองจุดห้าห้า นะครับอาจารย์ช่วงโควิดต้องพักตรงเวลาครับ เดี๋ยวนะ สิบสองจุดห้าห้า หรือ สิบเอ็ดจุดห้าห้า ครับ โอ้ตายละ โอเค <laughs> อาจารย์ตกใจนึกว่านึกว่าพักเอ่อ <laughs> นึกว่าพัก เอ่อเที่ยงห้าสิบห้าโอเคครับ อ่าได้ครับได้ครับอ่าสิบเอ็ดจุดห้าเนาะก็เหลืออีกกี่นาที อีกห้านาทีนะครับอาจารย์อาจารย์กล่าวเป็นเบื้องต้นนิดเดียวนะครับ โอเคครับอ่าต่อเนาะ ดังนั้นนะฮะในการวิเคราะห์สาเหตุนะครับเราต้องใช้ข้อมูลของ ดี สอง ประกอบไปด้วยนะที่อาจารย์บอกว่า ให้เรานำชิ้นงานที่มีปัญหานะครับนะให้เราเตรียมชิ้นงานที่มีปัญหามาดู เขียนโฟลนะครับแล้วก็ระบุนะครับว่ามันเกิดขึ้นที่ขั้นตอนไหนของโฟลนะครับนะดูที่หน้างานจริงสัมภาษณ์พนักงานนะนะรวมทั้ง นะดูข้อมูลในส่วนของสาเหตุหลักต่างๆครับนะที่เราวิเคราะห์เมื่อกี้นะว่าเกิดอาจจะเกิดจากการตั้งค่าผิดอาจจะเกิดจาก พารามิเตอร์มีความแปรปรวนเกิดจาก material ที่ใช้มีปัญหานะดังนั้นให้เราใช้ ดี สอง นะคู่กับแหล่งที่มาของ ดี สี่ เมื่อกี้นะครับประกอบกันนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูล ในการวิเคราะห์สาเหตุโดยการใช้ Why-Why นะครับนะ ซึ่ง Why-Why อย่างที่อาจารย์บอกครับมันใช้หลักการถามทำไม นะทำไมทำไมทำไมไปเรื่อยๆนะครับนะทีนี้นะหลักการ Why-Why นะครับนะก่อนที่จะพักเบรกเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะทิ้งท้ายไว้ให้ครับ อ่านะฮะ หลักการ Why-Why นะครับ อ่ะให้คุณเปิดมาหน้านี้นะมาดูหน้านี้ก่อนครับ หลักการ Why-Why นะครับ ให้คุณดูข้อที่สองกับข้อที่สามนะครับเนี่ยนี่คือเป็นคีย์หลักของ Why-Why เลยนะครับสองกับสามนะ ข้อที่หนึ่งเป็นปัญหาถูกไหมฮะ ข้อที่สองนะฮะ ให้เราถามคำว่าทำไมทำไมไปเรื่อยๆ จนกว่าไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้แล้วนะครับ ไปต่อไม่ได้แล้ว คำตอบมันเริ่มที่จะตันนะหรือเริ่มที่จะวนอยู่กับที่นะเริ่มที่จะตันหรือเริ่มที่จะวนอยู่กับที่หรือย้อนกลับมานะครับคำถามเดิมแล้วเนาะนะเอาเอาไปง่ายๆคือถ้าคุณยังตอบได้ว่ามันเกิดเพราะอะไร เราจะยังไม่เจอต้นตอ แต่ถ้าคำตอบเรามันไปต่อไม่ได้แล้วมันเริ่มตันแล้วนะครับอย่างเงี้ยเราเจอต้นตอแล้วเนาะอย่างเช่น นะครับทำไมถึงตั้งค่าเครื่องผิดนะฮะ เพราะพนักงานไม่ได้ดูไอตัว ดับเบิลยู ไอ หรือ Worksheet ที่หน้างานทำไมพนักงานไม่ได้ดูเนาะถ้าเรายังตอบได้เนาะนั่นคือเรายังไม่เจอต้นตอนะครับนะจนกว่ามันเริ่มตันเริ่มที่จะวนเนาะสมมติอ่ะคุณถามไปเรื่อยจนไม่สามารถที่จะตอบได้แล้วนะครับ นะแล้วทีนี้ คุณมั่นใจได้ไงว่าไอ้ why ของคุณเนี่ยอาจจะเป็น why ที่สอง why ที่สาม why ที่สี่นะครับ why สุดท้ายที่คุณเจอเนี่ยมันคือต้นตอจริงๆให้คุณทวนกลับนะครับให้คุณทวนกลับเนาะ โดยอ่านย้อนกลับจาก why สุดท้ายกลับมา why แรกนะครับ ถ้าเหตุการณ์มันเชื่อมโยงกันเนาะเหตุการณ์เชื่อมโยงกันมาทางไหนกลับทางนั้นเอางี้เอาเอาภาษาง่ายๆเลยกันนะเหตุการณ์มันเชื่อมโยงกันนะครับนะเราทวนกลับจาก why สุดท้ายกลับมา why แรกถ้าเหตุการณ์เชื่อมโยงกันนะครับนะนั่นคือนะเราเจอต้นตอจริงๆของสาเหตุนะครับนะดังนั้นจำข้อสองกับข้อสามเอาไว้ให้ขึ้นใจนะครับเนาะเดี๋ยวช่วงบ่ายนะผมจะสอนการวิเคราะห์ Why-Why ซึ่งนะจะเป็นการวิเคราะห์ Why-Why ที่อาจจะไม่เหมือนที่เราทำอยู่ณตอนนี้นะครับนะที่ทุกท่านทำอยู่ตอนนี้ทุกท่านจะวิเคราะห์ Why-Why โดยเป็นลักษณะนี้ถูกไหมฮะ Why-Why อาจารย์ขอเรียกว่า Why-Why แบบ step by step แล้วกันเนาะ นะขอเรียกว่าเป็นนะ Why-Why แบบ step by step นะครับอะไรกันเนาะ หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะนะหนึ่งต่อหนึ่งนะ หนึ่งต่อหนึ่งครับ ทุกองค์กรจะวิเคราะห์ Why-Why แบบนี้นะครับนะแต่ช่วงบ่ายอาจารย์มีวิธีการวิเคราะห์ Why-Why ที่มันง่ายกว่านี้นะครับเนาะง่ายกว่านี้และจะทำให้พวกเราไม่หลงประเด็นนะครับ ไม่หลงประเด็นนะครับนะซึ่งวิธีการที่อาจารย์จะสอนพวกเราช่วงบ่ายนะครับนะเราจะต้องนำนะเราเราจะต้องนำนะครับ ข้อที่สองกับข้อที่สามไปใช้ด้วย ไปใช้ในการ วิเคราะห์และใช้ในการทวนสอบด้วยนะครับนะ โอเคนะครับ นะ ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายนะครับ เราจะมา ต่อด้วยเรื่องของนะ Why-Why นะครับ ตอนนี้ก็เอาเป็นว่าอาจารย์ให้ทุกท่านพักนะฮะ ให้ทุกท่านพักกลางวันก่อนนะครับ บ่ายโมงตรงมาเจอกันนะครับ บ่ายโมงตรงนะครับนะเดี๋ยวจะมาสอนต่อเรื่องของ Why-Why นะครับ ตอนนี้ให้ทุกท่านพักได้เลยนะครับ